สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของโค้ชทุกคน วันนี้เราจะมาแยกคำง่ายๆกัน ระหว่าง abfahren กับ abfliegen abfahren แปลว่าออกเดินทาง ใช้กับรถ รถอะไรก็ได้ รถประจำทาง รถยนต์ รถบัส รถเมล์ Mein Zug ist abgefahren. รถไฟออกไปแล้วอะแต่ฉันก็ยังอยู่ที่ชานชาลาในขณะที่ abfliegen คือบิน บินออกไป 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 แล้วบินอย่างเดียวเท่านั้น ใช้กับเครื่องบิน เฮ้ย Mein Flug ist abgeflogen. เครื่องบิน บินไปแล้ว <sighs> สงสัยคงต้องซื้อตั๋วใหม่ละ ช้าก่อน แม่ได้ข่าวว่า flight ต่อไปนะอีกประมาณ 3 ชั่วโมงเลยนะ มาเรียนเยอรมันฆ่าเวลากันก่อน คอร์สเรียนเยอรมันระดับ A1 กับ A2 นะคะ ตอนนี้เป็นรูปแบบวิดีโอ 60 ชั่วโมง 200 วิดีโอ จากราคา 3,900 บาทเหลือ 1,890 บาท ทุกคนจ๋าวันนี้เหลือแค่ 71 ท่านแล้วนะคะ ใครสนใจทักมุมซ้ายมือด้านบนนะคะ เป็นคอร์สเรียนคอร์สเดียวที่เป็นรูปแบบวิดีโอแต่มีการตรวจการบ้านตัวต่อตัว ตอบคำถามทุกอย่างที่คุณสงสัย และอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้ ไม่มีพื้นฐานเดี๋ยวโค้ชจัดให้ใหม่ๆหมดเลย